สวัสดีค่ะ มาพ้อกับแม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ พามาเบิงแปลงสลัดเนาะค่ะ แปลงสลัดคุณพ่อปลูกแล้วใหม่ๆนะคะ แปลงนี้เป็นแปลงที่ 3เนาะค่ะ แปลงที่ 3 แปลงที่ 3ในการปลูกสลัดของเฮานะคะ น้องสดชื่นดีๆค่ะพี่น้องค่ะ ตัวปลูกได้แล้วสองแปลงนั่นค่ะรู้สึกว่าสดชื่นดีนะคะ แปลงนี่กันยาวซ้ำกัน 23 เมตรนะคะ ความกว้างเมตร 20เนาะค่ะ ความกว้างของแปลงนะคะ เมตร 20 เซนนะคะ ก็จะลองเบิงว่าน้องอายุเท่าใดจะได้ถอนเนาะค่ะแม่เพ็ญปลูก จากแปลงที่แรกกับวันที่ 12นะคะ 12 13 มื้อนี้ 14ปลูกมื้อละแปลงเนาะค่ะ ก็จะเบิ่งว่าน้องจะให้ความงามได้ส่ำใดนะคะ ว่าอายุเท่าใดสิพอถอนเนาะค่ะ ก็พยายามจะให้อาหารให้เต็มที่นะคะ เพราะว่าในดินนี่ปรุงไปแล้วเนาะค่ะ ปรุงดินไปแล้ว หกลังนะคะน้องใส่หกลังเนาะค่ะ รอบนี้หกลัง แล้วก็ปรุงดินแล้วก็ปลูกตามปกติเนาะค่ะเฮาก็จะมาให้อาหารอีกรอบก็คือเป็นการฉีดน้ำจุลินทรีย์นะคะ คุณพ่อจะฉีดน้ำจุลินทรีย์ยามมื้อเช้าเนาะค่ะ ทุก 2 วันทุก 3 วันเฮาก็จะฉีดนะคะ เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันว่า <coughs> สลัดแม่เพ็ญสิใหญ่บ่เพราะว่าแม่เพ็ญบ่เคยปลูกนะคะ เป็นงานที่ลองเบิ่งว่าสิได้ผลบ่เนาะค่ะ ในการปลูกสลัดนะคะ ในแปลงในดินนะคะปุ๋ยอินทรีย์ปลูกระบบอินทรีย์ 100%นะคะ คือการปลูกการให้อาหารนี่จะบ่มีสารเคมีมาเจือปนแม้แต่น้อยเดียวเนาะค่ะแม่เพ็ญก็สิเฮ็ดเป็น <coughs> 100%ของการปลูกนะคะทั้งดินทั้งน้ำหมักจุลินทรีย์เฮาผ่านการเฮ็ดจากฟาร์มของเฮาเองนะคะ โดยที่บ่ได้ใส่อิหยังทางอื่นมาใส่นะคะเฮาเฮ็ดเองบ่ได้ซื้อของทางอื่นมาใส่นะคะเฮาไว้ใจในตัวของเฮาฟาร์มของเฮานะคะก็สิมารอเบิ่งว่าน้องสิใหญ่ให้อุดมสมบูรณ์บ่จะพยายามใส่ใจเขาให้มากที่สุดเลยว่าน้องจะมีอายุเท่าใดในการเก็บเกี่ยวในการเก็บผลผลิตเนาะค่ะเพราะว่าบ่เป็นงานที่เฮาบ่เคยเฮ็ดเนาะค่ะเนาะเป็นงานที่เฮาบ่เคยเฮ็ดแต่ก็อยากลองนะคะ แต่พอมาลองปลูกแล้วก็รู้สึกรักรู้สึกรักรู้สึกหลงเขานั่นแหละค่ะว่าเขาอยากงามนะคะแม้แต่การเกิดครั้งแรกก็เอามาใส่ถาดหลุม ก็งามนะคะ งาม พอมาใส่ถาดหลุมเลี้ยงไว้ ประมาณ 10 วันเนาะค่ะ 10 ถึง 12 มื้อแม่เพ็ญเอาออกมาปลูกใส่แปลงนะคะ ออกมาปลูกใส่แปลง ก็รู้สึกว่าน้องสดชื่นนะคะ ออกยอด แตกใบแตกยอด นี่ได้ใบที่ 3 แล้วนะคะ ใบที่ 3 ที่ 4 กำลังจะ พ่นยอดออกมานะคะกำลังจะเริ่มเป็นใบที่ 4 นะคะ ก็รู้สึกว่าอยากงามอยู่นะคะ ก็จะพยายามให้อาหารให้ได้มากที่สุด ให้เต็มที่ที่สุดนะคะ ให้เต็มที่ที่สุดเลยเนาะค่ะ ว่าต้องใส่ใจดูแลเขาเฮายังบ่ทันได้เข้าใจว่าน้องเขาต้องการจั่งใดนะคะ แต่ก็แม่เพ็ญก็สิให้ความใส่ใจให้มากที่สุดเลยนะคะ คือให้ น้ำจุลินทรีย์ทุก 2 วันทุก 2 วัน นะคะ ให้น้ำจุลินทรีย์ทางใบนะคะ ก็คิดว่าน้องน่าจะบ่ดูแลยากเหมือนผักอื่นทั่วไปนะคะ ลองเบิงนะคะ สิ่งใดที่เฮาบ่เคยปลูก ก็ลองเบิง แม้แต่การเพาะเนาะค่ะ ในการเพาะก็ใส่ใจมาตลอดนะคะ ใส่ใจมาตลอดจนถึงขั้นมือปลูก มือลงมือปลูกเนาะค่ะ ลงมือปลูก ก็รู้สึกว่าน้องสดชื่นดีนะคะบ่มีตัวใดเฉา บ่มีตัวใดที่โรยรานะคะ มี กระปรี้กระเปร่าทุกตัวนะคะ สดชื่นดี สลัดสีเขียวแม่เพ็ญว่าบ่ฮู้ว่าชื่อจั่งใดเนาะค่ะ นี่ สลัดสีเขียว ความกว้างของแปลงกะ เมตร 20 นะคะ เมตร 20 เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ ฝากกดติดตาม ช่องแม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ กสินำเรื่องปลูกผัก ดูแลผักมาให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆเบิ่งนำกันประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่าในฟาร์มของแม่เพ็ญนี่เฮ็ดอินทรีย์ 100% นะคะบ่ได้ไปเฮ็ดแบบ ใส่สารเคมีต่างๆเนาะค่ะ ทุกอย่างที่เฮาปลูกเฮาก็สิใส่ใจให้ได้มากที่สุดนะคะ ดูแลเขาอย่างใกล้ชิดเนาะค่ะ ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะนี่ ก็เอามาให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆเบิ่งนะคะ ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณทุกการดูคลิป ขอบคุณที่ให้ความกรุณาเมตตาช่องน้อยๆ เกษตรน้อยๆของแม่เพ็ญนะคะ แม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์เนาะค่ะ ขอบคุณทุกแรงใจที่มารับชม รับฟัง ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกด ไลค์กดติดตามให้ทุกกำลังใจที่มาให้แม่เพ็ญเนาะค่ะ แม่เพ็ญจะมาบ่ถึงมื้อนี้ถ้าบ่มีพี่มีน้องทุกท่าน ให้ความกรุณาเมตตานะคะ ได้จากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาจังมาฮอดมื้อนี้เนาะค่ะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกแรงใจนะคะ ให้สลัดใหญ่เนี่ยแม่เพ็ญก็จะมาให้เพื่อนๆเบิ่งอีกเนาะค่ะ ว่าสลัดได้จักมื้อจักมื้อนะคะ เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน ความสวยความงาม ยังรอเฮาอยู่มื้อข้างหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ